Minecraft แต่คุณสามารถเลือกเกิดได้โอ้ยหวังว่าฉันจะได้เกิดใหม่เป็นราชาหรือราชินีก็ได้
เจ้าหนูทำไมน่ารักจัง
ฮะแล้วผมเป็นแมวได้ยังไงอ่ะนี่ร้อนเลย เกิดใหม่เป็นแมวก็ไม่ได้แย่โอ้อะไรอ่ะ
นายหญิงมีคนมาเยี่ยมขอรับ
ไม่ได้การละพวกมันกำลังแอบลอบสังหารราชินีเหมียว กดไลค์เพื่อปล่อยหมัดแมวปุ่ม
เจ้าแมวทำอะไรอ่ะ
เหมียว
ได้เวลาไปช้อปปิ้ง อย่าดื้อนะ
โอเคโอเคไม่ดื้อครับหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอผมต้องช่วยเหลือราชินี
ไอแมวดื้อ อู้แช่บ่อน้ำออเซน
น้ำไม่ชอบน้ำแต่ว่าตรวจพบเป้าหมายเหมียว
เจ้าแมวนายเป็นเพื่อนรักของฉันเลย
จุก friend zone ต้องมาเก็บกวาดพวกนี้อีกแล้ว
นายหญิงมีข่าวด่วนขอรับ
โอ้อัศวินกลับมาแล้วรู้สึกปลอดภัยใช่ไหมโอ้อะไรอ่ะ
จับได้แล้ว ฉันจะฆ่าราชินีเอง
กดไลค์เพื่อปล่อยหมัดมา อ้าวดูคลิปต่อกดไปช่องเลือกคลิปนี้เลย